กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผมศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับเป็นพระชินราชอินโดจีนนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แต่งนะครับหรือพิมพ์แต่งเปียกทองนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับจีวรลายดอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับพิมพ์แต่งสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการที่สองนะครับรายการที่สองจะเป็นพระกิ่งเนื้อสำริดนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินเหมือนกันนะครับกิ่งพวกนี้ก็จะตีได้หลายที่นะครับพวกพระสุทัศน์พวกสังฆราชแพรนะครับอาจจะมีหลายพิมพ์หลายหลายวัดนะครับยุคสองปีกว่านะครับวันนี้นำมาแบ่งปันให้ชมหลายองค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้น่าจะเป็นวัดสุทัศน์นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยสวยๆนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ลองพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับเนื้อสำริดนะครับพระสวยนะครับพระสวยน่าใช้น่าห้อยน่าแขวนนะครับลองพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับถ่ายรูปอ่าศัตรูมาเพื่อก็เพื่อเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับอ่ายังไงก็ได้รับพระตามรูปแน่นอนนะครับอ่าสนใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระกิ่งสวยๆนะครับอันนี้เนื้อออกสำริดเหมือนกันนะครับปากเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับเลี่ยมกันน้ำด้วยนะครับพระสวยน่าใช้น่าเก็บนะครับพระบ้านๆนะครับลองพิจารณาดูได้เลยนะครับมีหลายองค์นะครับสำหรับพระกิ่งนะครับพระกิ่งสวยๆทั้งนั้นนะครับ อ่า องค์นี้ก็เป็นเป็นน่าจะเป็นทางวัดสุทัศน์นะครับผมดูนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับอ่าทางวัดสุทัศน์นะครับแต่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อมันนะครับอ่าพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับมาอันนี้องค์นี้มาใหม่นะครับองค์นี้มาใหม่นะครับ เลี่ยมเงินเก่าโบราณนะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเลี่ยมเงินหนานะครับหนามากนะครับเงินหนามากนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ก็จะเนื้อแก่มวลสารแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อตุ๊บตับนะครับเนื้อตุ๊บตับเนื้อสวยๆนะครับด้านหลังจะเป็น รอยขึ้นรอยปาดแบบนี้นะครับมีรอยปีรอยแยกสวยงามดูธรรมชาติส่องดูจะเห็นเม็ดดำเม็ดแดงมวลสารดูธรรมชาติเนื้อหาจัดจ้านนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็น วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะครับมาเลี่ยมเงินเก่าวินเทจสวยคลาสสิกนะครับ เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับพูดไวพูดเร็วพูดไวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ทันยังไงก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นลูกอมนะครับเมฆสิทธิ์นะครับ ลูกอมเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับนะครับหลวงพ่อทับนะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อออกเมฆสิทธิ์อมเขียวนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับรายการต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้เนื้อหาสวยจัดจ้านนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับปีศูนย์ปีสอง สองพันห้าร้อยนะครับปีสองปีศูนย์ห้านะครับปีศูนย์ห้าเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเปิดโลกหลวงปู่ดูนะครับวัดสะแกปีอ่าน่าจะสามสองนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับเลี่ยมอ่าเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับสวยๆเลยนะครับด้านด้านหลังจะเขียนว่าพระพรหมปัญโยดูวัดสะแกนะครับสองห้าสามสองนะครับแล้วอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญอ่าทองแดงกระไหลอ่าทองแดงรมดำนะครับเหรียญสวยคมชัดนะครับเหรียญสวยคมชัดนะครับหน้าแขวนนะครับหลวงปู่ทวดเป็นพระอ่านิรันตรายนะครับอ่าที่อ่าพระอภิญญาปลุกเสกด้วยหลวงปู่ดูปลุกเสกก็อ่า พุทธคุณดีมากนะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นพระอ่าปิดตาเนื้อผงกะลานะครับผงคุกลักผงกะลาหลังแบบนะครับหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะครับ เลี่ยมเงินพร้อมห้อยสวยๆครับผม <coughs> เลี่ยมเงินพร้อมห้อยสวยๆนะครับถูกใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม <coughs> ช่วงนี้เสียงอาจจะแหบแห้งนะครับต้องขออภัยนะครับรายการต่อไปจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็เนื้อหาสวยงามนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเช่นกันนะครับรายการต่อไปนะครับอ่าองค์นี้เด็ดนะครับองค์นี้สวยนะครับพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อ่าหน้าแก่นะครับจะมีปิดทองลำไรนะครับคาบกูเดิมๆนะครับสำหรับพระผงสุพรรณองค์นี้นะฮะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพระสวยเดิมนะครับพระสวยเดิมนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการต่อไปนะครับจะมาดูเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้ต่อโค้ชชอชิงนะครับต่อโค้ชชอชิงกรรมการเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อนวะผิวไฟนะครับเป็นเขาเรียกอะไรเฉลิมพลนะครับเฉลิมพลนะครับตอกเฉลิมพลตอกชอชิงนะครับเป็นเนื้อนวะผิวไฟแดงแป๊ดนะครับผิวขึ้นผิวไฟแดงนะครับขึ้นผิวไฟแดงพระสวยนะครับพระสวยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับลองพิจารณาดูตามรูปภาพได้เลยนะครับอาจจะมี อ่าองค์ที่สององค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินองค์นี้เนื้อหาสวยนะครับเป็นเนื้อเงินเลยนะครับอ่า บัวเป็นเหลี่ยมเป็นมิตินะครับนะหล่อหนาเงินหนานะครับหล่อหนาเงินหนานะครับอ่าถ้าชอบก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับโทรมาสอบถามตามไทยได้เลยนะครับยินดีรับทุกสายนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรยินดีรับทุกสายนะครับได้พูดได้คุยกันก็ก็ก็ยังดีนะครับอ่ารายการต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ผิวไฟแดงๆเลยนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเป็นพิมพ์สองหน้าผิวไฟแดงๆนะครับตามตามรูปภาพเลย เนื้อนวะออกผิวผิวไฟแดงนะครับพระสวยนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้าผมจะมีอยู่สององค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับก็จะสวยทั้งสององค์เลยนะครับสวยทั้งสององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับวันนี้ก็มีนำมาให้ชมหลากหลายนะครับถ่ายรูปสตูมาให้พี่ๆได้รับชมกันก็เพื่อความชัดเจนนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งนะครับอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะครับเป็นพระกิ่งเปลือยนะครับเนื้อออกสำริดเหมือนกันนะครับเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับกิ่งวัดสุทัศน์นะครับสังฆราชแพรนะครับเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับเนื้อสำริดเก่าสวยดูง่ายดีนะครับเนื้อสำริดเก่าสวยดูง่ายนะครับ อ่าแบบไม่ได้เลี่ยมก็น่าจะมีสักสององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมก็จะเป็นวัดสุทัศน์เหมือนกันนะครับเนื้อสำริดนะครับผิวกับดำนะครับเนื้อสำริดผิวกับดำนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเนื้อสวยมากนะครับเนื้อหาจัดจ้านเนื้อสวยมากนะครับพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเอาเบอร์ไปค้นหาในไลน์ได้เลยนะครับอ่าก็จะขึ้นมานะครับทักทายถามไทยได้นะครับนะอ่าโทรมาผมไม่รับสายก็ทิ้งทิ้งข้อความทิ้งไลน์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ อ่าราคาเบาๆไม่แพงนะครับราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับพระกิ่งสวยๆครับอ่าองค์นี้ก็เป็นเนื้อออกสำริดนะครับเนื้อออกสำริดเนื้อเนื้อออกสำริดอมเขียวนะครับอ่าสำริดอมเขียวเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับหารายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญออกสีเงินเงินนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนื้อเงินหรือเปล่าหรือจะเป็นกระไหลเงินไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆเหรียญเนื้อเงินนะครับลองพิจารณาดูนะครับแต่ผมดูแล้วเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ อาจจะงงๆนะครับกับคำพูดนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญเลื่อน เลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีศูนย์แปดนะครับเหรียญสวยคมชัดครับขอบปิ้นหูปิ้นนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น เตารีดหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมเอาเอาใส่ต่อกันนะ <laughs> เอาใส่ต่อกันนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้ตอกเฉลิมพลตอกชอชิงนะครับขึ้นผิวไฟแดงๆนะครับขึ้นผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยนะครับพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็น หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าองค์นี้สวยนะครับหูตากระพริบครับพิมพ์รัศมีเต้นซุ้มนะครับหูตากระพริบเนื้อหาจัดจ้านนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับดูธรรมชาติมีแต่งรอยตะไบเก่าๆเลี่ยมเลี่ยมจับขอบนะครับกันน้ำนะครับเลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้สวยนะครับพิมพ์พิมพ์คล้ายๆป้ายยิ้มนะครับขึ้น สนิมขึ้นอะไรจะเข้าตามตำราชัดเจนพิมพ์ทรงดีเลยนะครับพิมพ์ทรงดีเลยนะครับองค์นี้สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับนี่เหรียญนี้ก็สวยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองทองผสมนะครับขึ้นเกศกระดีกระแสทองทั่วองค์นะครับด้านหลังเป็นหลังยันนะครับด้านหลังเป็นอย่างยันนะครับ พิจารณาตามรูปภาพได้เลยเป็นเหรียญหล่อเก่าหล่อโบราณนะครับส่วนขอบข้างนะครับขอบข้างก็จะประมาณนี้นะฮะมีแตกรอยตะไบเก็บรายละเอียดเก่าๆนะครับสวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาจัดจ้านเส้น ซุ้มเส้นแขนลึกๆเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับ <coughs> ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จอบใหญ่องค์นี้ถือว่าสวยนะครับจอบใหญ่องค์นี้ถือว่าสวยนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ พี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับจะมีสององค์แล้วครับสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินสวยทั้งสององค์เลยนะครับสวยทั้งสององค์เลยนะครับอ่า ดูนะครับหน้าตาติดสวยคมชัดนะครับเส้นซุ้มเม็ดไข่ปลาสวยคมนะครับขึ้นสนิมขุมอ่าเขาเรียกสนิมขุมเม็ดอ่าเขาเรียกอะไรรากผักชงผักชีอะไรที่เขาว่ากันนะครับตามตำรงตำราการดูเนื้อโลหะหลวงพ่อเงินเข้าตำรานะครับเข้าตำรานะครับพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าถูกใจก็โทรมาสอบถามถามไถ่ได้นะครับไม่ถูกใจไม่เป็นไรให้ชมฟรีนะครับผม รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพระบางองค์บางทีก็ได้มาก็ขายไปนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับต้องบอกบอกบอกออกตัวก่อนนะครับเหมือนเราเดินสนามพระทั่วไปนะครับมาตา ถูกใจก็ว่ากันไปนะครับบางที แท้เราอาจจะเก๊คนอื่นก็ได้นะครับลองพิจารณาดูดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ นะครับไม่พระบางทีก็ได้มาก็นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ถ่ายรูปขายอย่างเดียวนะครับบางคนซื้อไปแล้วไปออกต่อก็ได้กำไรท่วมๆก็มีนะครับผมพิจารณาตามรูปภาพได้เลยนะครับเกิดถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปจะเป็นพระปิดตา กรมหลวงชุมพรนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับหลวงปู่สุวัดประคองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับปิดทองเลยนะครับปิดทองสวยงามเลยนะครับปิดทองสวยงามนะครับ สุดยอดนะครับองค์เล็กๆนะครับปลายเท่านิ้วปลายนิ้วก้อยนะครับปลายนิ้วก้อยนะครับสำหรับต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นพระ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับเนื้อผงใบลานนะครับพระสวยเนื้อหาจัดจ้านนะครับพระสวยดูง่ายเลยนะครับสำหรับพระพุทโธน้อยวันนี้มีมาแบ่งปันสามองค์นะครับเป็นเนื้อผงใบลานรับสามองค์เลยนะครับอันนี้จะเป็นหลังยันพุทโธนะครับหลังยันพุทโธนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองก็สวยนะครับหูตากระพริบจมูกติดสวยคมนะครับตาหูตากระพริบจมูกติดสวยคมด้านหลังยันนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับพระสวยเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยนะครับและอีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นคล้ายๆหลังยันใบพัดนะครับอันนี้องค์องค์องค์ที่สองอยู่นะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะในองค์ที่สามอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พระสวยเดิมเหมือนกันนะครับด้านหลังจะเป็นยันอีกอีกแบบหนึ่งนะครับหากเกิดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับบางทีอ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่าผมก็จะมีคลิปมาลงให้ทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ